ทีนี้มาดูเรื่องของกรุงเทพมหานครกันหน่อยคุณผู้ชม มาดูภารกิจหน้าที่นะคะของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร อย่างคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ อาจารย์ชัชชาติวันนี้ทำอะไรกันบ้าง เหมือนเคยเลยค่ะ ตี 5อาจารย์ชัชชาติก็ออกไปพักผ่อนนะคะ ไปออกกำลังกายมาพร้อมกับลูกชายน้องแสนดีนี่แหละค่ะ มานะคะที่นี่เลยสวนลุมพินีตี 5เช้าตรู่เช่นเคย แล้วก็มีเพื่อนนักวิ่งเนี่ยมาออกกำลังกายพร้อมๆกับช่วงที่อาจารย์ชัชชาติมาวิ่งออกกำลังกายนะคะ โดยบางช่วงบางตอนเนี่ยอาจารย์ชัชชาติยังบอกเชิญชวนให้เตรียมสำหรับงานวิ่งกรุงเทพมาราธอนด้วยที่จะจัดขึ้นในวันที่ 20 พฤศจิกายนนี้ ทีนี้ตอนหนึ่งเนี่ยอาจารย์ชัชชาติก็พูดถึงประเด็นการออกมาสนับสนุนแนวคิดของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา เรื่องของการเปิดสถานบันเทิงถึงตี 4นะคะ การเปิดสถานบันเทิงถึงตี 4เนี่ยก็สามารถช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็เพิ่มความโปร่งใสลดช่องทางการจ่ายสินบนใต้โต๊ะ ทุกวันนี้ออกมาวิ่งในช่วงนี้ก็จะเจอคนเพิ่งกลับบ้าน เดี๋ยวไปฟังเสียงอาจารย์ชัชชาติที่พูดถึงประเด็นนี้กันหน่อยค่ะ
เมื่อวานก็มี ท่านรัฐมนตรีท่องเที่ยวพูดถึงการเปิดสถานบริการถึงตี 4
อืมครับ
พวกเราคิดว่าไงครับ
คุณผู้ชมคอมเมนต์กันมาได้นะครับ
ที่แต่ว่าผมว่าในแง่หนึ่งมันก็ คือถามว่าปัจจุบันนะเราออกมาบางทีเราก็เห็นนะคน เราออกมาวิ่งตี 4ก็เห็นคนออกมาละตี 4ก็จะมีคนที่กลับบ้านอะไรเงี้ย
ครับ
จริงแล้วผมว่า ในแง่หนึ่งการขยายเวลามันก็ดีคือทำให้มันไม่หนาแน่นมากไง แล้วคนก็มีการกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะว่าที่แล้วธุรกิจ กลางคืนมันก็ต้องยอมความจริงอ่ะมันก็คนก็มีเวลาเที่ยว บางคนเขาอยากจะเที่ยวช่วงวันหยุดช่วงอะไรเงี้ยหรือนักท่องเที่ยวมา เวลาเมืองไทยเขาน้อยอ่ะเขาก็อาจจะอยากเที่ยวกลางคืนก็ได้กลางวันก็อยากจะหนังนอน
ครับ
แล้วมันเป็นมี supply chain ที่ลึกหมายว่ามีทั้งคนขายของในตลาดเองมันก็จะต่อเนื่องกับสวัสดีครับ สวัสดีครับต่อเนื่องกับเรื่องธุรกิจอาหารเรื่องแท็กซี่สามล้ออะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็มันก็อากาศไม่ร้อนรถไม่ติดมันก็เป็นการขยายเวลาแต่ว่าต้องดูเรื่อง ผลกระทบผลลบด้วยเช่น
ครับ
เด็กอายุต่ำอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเด็กอายุต่ำกว่า18ไม่ว่าจะกี่โมงก็ต้องดูแลอยู่ดี ผมว่าจริงแล้วมันก็น่าจะเป็นสิ่งที่เดี๋ยวคงมาคิดเรื่องข้อดีข้อเสียให้เราก็ ในการเนี่ยผมว่ามันก็ลดเรื่องการ ความไม่โปร่งใสด้วยเพราะบางทีพอเรา ให้เปิดสั้นเนี่ยพอเปิด มันก็จะมีคนที่เหมือนกับ อาศัยช่องตรงเนี้ยไปเปิดก็อาจจะมีการจ่ายใต้โต๊ะอะไรกันอย่างเงี้ยที่เราเห็นนะ
อืมครับ
แล้วก็ทำให้มันโปร่งใสไปเลยว่าร้านไหนเปิดพูดให้ชัดเจนเลย ก็มีการตรวจให้ถูกต้อง
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าปิดเร็ว ปิดเที่ยงคืน แต่พวกที่ทำผิดกฎหมายไปเปิด ก็ไปอยู่ใต้โต๊ะ
ครับ
เข้าไปตรวจสอบไม่ได้กลายเป็นเด็ก อายุต่ำก็ไปเที่ยวได้อะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่ครับ
เพราะว่าบางอย่างเนี่ยทำให้มันโปร่งใสให้ชัดเจนเลย ให้เปิดขออนุญาตให้ถูกต้อง มีการตรวจให้เป็นระบบ แล้วก็การกำกับดูแลสวัสดีครับอาจารย์ สวัสดีครับ การกำกับดูแลก็ทำให้ง่ายขึ้นนะ
สวัสดีครับ
ก็เดี๋ยวลองฟังให้เรา
ค่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อนะคุณผู้ชมว่าเรื่องของการเปิดสถานบันเทิงถึงประมาณตี 4เนี่ยจะเป็นยังไงกันขณะเดียวกันค่ะเครือข่ายผับบาร์นะเขาก็มีการออกมาพูดคุยกันเรื่องนี้เช่นเดียวกันนายธนกรคุปตะจิตที่ปรึกษาสมาคมธุรกิจเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไทยนะเขาก็เปิดเผยถึงแนวคิดการขยายเวลาเปิดผับบาร์ไปจนถึงตี 4ว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยกลุ่มผู้ประกอบการแล้วก็อาชีพที่เกี่ยวข้องกับภาคกลางคืนเนี่ยทั้งเจ้าของสถานบันเทิงผับบาร์นักดนตรีนักร้องอิสระรถรับจ้างเจ้าของสตรีทฟู้ดก็คือเครือข่ายต่างๆนะคะที่เกี่ยวเนื่องกับการเปิดสถานบันเทิงถึงตี 4ที่จะมีทั้งรายได้ที่เข้ามาหรือส่วนต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีการจัดประชุมหารือเปิดรับฟังปัญหาแล้วก็เสนอแนะในการผลักดันแนวคิดในการขยายเวลาการเปิดสถานบันเทิงไปจนถึงตี 4รวมไปถึงจะมีกลุ่มธุรกิจเหล่านี้เนี่ยมาพูดคุยว่าเห็นด้วยกับการเปิดในบางพื้นที่บางจุดเพื่อจะรับนักท่องเที่ยวบางจุดเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นจุดนิยมของนักท่องเที่ยวนะแล้วก็เดี๋ยวจะมีการพูดคุยเสนอแนะกันต่อตัวแทนสมาคมเนี่ยเขาจะหารือกันก่อนจะรวบรวมข้อเสนอแล้วก็ทำความเข้าใจร่วมกันพร้อมกับรับมาตรการการควบคุมตามกฎหมายต่างๆตามมาตรการของการดูแลของภาครัฐเรื่องนี้นะคะเห็นด้วยนะเห็นว่าไม่ควรปิดกั้นอันนี้คือข้อมูลของคุณธนกรที่ให้สัมภาษณ์นะโดยเดี๋ยวจะมีการทดลองนะอนุญาตให้เปิดถึงตี 4ก่อนเดี๋ยวจะทดลองดูหากเห็นว่ามีผลเสียมากไม่คุ้มค่าก็จะกลับไปเวลาเดิมก็คือตี 1ตี 2แล้วก็ถ้าเกิดศบคเนี่ยประกาศว่าไม่ต้องผ่านครม.ก็ได้หากทดลองแล้วมีข้อมูลต่างๆว่ากันไปตามหน่วยงานภาครัฐว่าจะอนุญาตหรือเปล่ารอความชัดเจนก่อนนะคุณผู้ชมรอความชัดเจนก่อนอันนี้คือข้อมูลของทางฝากฝั่งคุณธนากรที่ปรึกษาสมาคมธุรกิจเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไทยนะคะขณะเดียวกันค่ะนายกสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจถนนข้าวสาร คุณสง่าเรืองวัฒนกุลนะคะก็บอกว่าแนวคิดการขยายเวลาผับบาร์ถึงตี 4แล้วก็เริ่มทดลองบางพื้นที่ก่อนเนี่ยส่วนตัวเนี่ยมองว่าช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ รายได้ให้ต่างชาติเนี่ยเข้ามาใช้จ่ายเข้ามาท่องเที่ยวอีกทั้งเนี่ยต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆต่อมุมมอง entertainment หลังดำเนินการก็จะมาดูกันว่ามีผลดีผลเสียยังไงถ้าขายดีก็จะมีการขยายมีรายได้อันนี้นะคะเรียกว่าสตรีทฟู้ดนักท่องเที่ยวที่มานะ ที่แถวแถวข้าวสาร นี่ข้าวโพดคั่ว อันนี้เป็นผลไม้สดนะคะเรียกว่าถนนข้าวสารบ้านเราเนี่ยชื่อเสียงโด่งดังในระดับโลกนะคะใครที่มาท่องเที่ยวที่เมืองไทยนัก ท่องเที่ยวชาวต่างชาติเองก็จะแวะเวียนมาที่นี่มีหลากหลายเชื้อชาตินะคะที่ก็อยากจะมาสัมผัสในมุมมองของผู้ประกอบการค่ะของพ่อค้าแม่ขายนะคะที่อยู่ในถนนเส้นนี้เขาเองก็ผ่านเรื่องของช่วงวิกฤตโควิดกันมานะคะเรียกว่าซบเซาพอจะมีการขยายเวลาเปิดถึงตี 4เดี๋ยวเขาก็ไปสำรวจความคิดเห็นกันก่อนว่าจะยังไงนั่นเองนะคะคุณผู้ชมก็พูดคุยกันเข้ามาได้นะคะถึงเรื่องนี้ว่า จะเป็นยังไงดีเห็นด้วยหรือเปล่าถ้าเกิดว่าจะมีการขยายเวลาในการปิดสถานบันเทิงออกไปเป็นตี 4พูดคุยกันเข้ามาได้เลยนะคะ มีคุณผู้ชมหลากหลายท่านนะคะก็พูดคุยกันเข้ามาคิดถึงบรรยากาศของถนนข้าวสารนะคะ ก่อนหน้านี้ก็อย่างที่ทราบกันดีว่ามันก็ซบเซานะคะ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ